กำลังใกล้ความจริงเข้าทุกที ละครเรื่องตามหารักที่เธอลืม ตอนนี้ภาคินก็รู้จากวายโยแล้วว่ายายชื่นยังมีชีวิตอยู่ ออนรำพาเดินหน้าหนักเพื่อตามกำจัดยายชื่น ตามหาตัวจักรเพื่อเรียกใช้งาน แก้มบุ๋มที่เห็นความโศกเศร้าเสียใจของขวัญเนตรแล้ว ก็ทนไม่ได้ จึงขอร้องให้ไผ่ช่วยไปสืบเรื่องน้าจักรน้าของมะลิ แก้มบุ๋มโชว์ภาพรอยสักในมือถือ พร้อมบอกไผ่ไปว่า วันนั้นฉันเห็นรอยสักแบบนี้ที่หลังคอน้าจักรแต่ฉันเห็นมันไม่ค่อยชัด ไผ่ได้ฟังก็ออกปากว่าจะช่วยแก้มบุ๋มสืบหาความจริง ไผ่ตัดสินใจไปบ้านของน้าจักร แก้มบุ๋มที่เป็นห่วง จึงบอกไผ่ว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วรีบกลับมาเลยเข้าใจไหม อย่าให้เขาจับได้นะ ส่วนมะลิก็โทรหานักข้าวเพื่อบอกเรื่องแหวน เวลานี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักข้าวขอร้องมะลิ อย่าบอกเรื่องแหวนนี้กับน้าจักรเด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่แหวนแต่งงานของน้ากับน้าจักร แต่มันคือแหวนที่ติดตัวน้ามาตั้งแต่ก่อนความทรงจำเสื่อม บางทีแหวนวงนี้อาจนำพาความทรงจำที่หายไปของน้าได้กลับคืนมา มะลิรับปากนักข้าว แต่เรื่องที่มะลิกับนักข้าวคุยกัน มดแอบฟังอยู่ มดมีแผนร้าย เพราะเวลานี้เธอจนตรอกเอามากๆ ไผ่เดินทางมาถึงบ้านของนักข้าวนะจักร เขาปลอมตัวเป็นคนส่งอาหาร จังหวะนั้นนะจักรที่กำลังทำงานอยู่ที่โต๊ะ ไผ่ได้เห็นรอยสักที่หลังคอนะจักรเขาเต็มตา รอยสักรูปกงจักรเหมือนภาพในมือถือของแก้มบุ๋ม ไผ่ตกใจ และเป็นจังหวะที่น้าจักรหันหน้ามาพอดี ไผ่รีบหลบไปยังมอเตอร์ไซค์ที่ขับมา บิดขับหนีออกมาน้าจักรเดินออกมาทันพอได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกไป นักข้าวได้ยินเสียงดังของมอเตอร์ไซค์จึงออกมาถามน้าจักรจึงบอกไปน่าจะเป็นคนส่งอาหาร ไผ่รีบกลับมาเล่าเรื่องราวที่ตนเองได้ไปเจอมา แก้มบุ๋มที่รู้ความจริงว่าน้าจักรคือคนที่รอยสักรูปกงจักร ก็ทำให้แก้มบุ๋มเริ่มสงสัยว่านักข้าวจะรู้ไหมว่าสามีของตัวเองเป็นคนอันตราย แต่พอนึกถึงในพฤติกรรมแปลกๆที่น้าจักรทำกับนักข้าว ก็ยิ่งสงสัยต่อว่าต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆในตัวน้าจักร อรำพาเดินหน้าจัดการยายชื่น อรรำพาต้องเรียกใจจักรสมุนที่ไว้ใจ อรรำพาเดินทางมาหาจักรเพื่อให้ไปจัดการยายชื่นที่เกาะสีชัง และถามเรื่องที่สงสัยว่าสรุป สรุปจักรจัดการนางแก้วและลูกมันไปแล้วจริง ๆ ใช่ไหม จักรตกใจที่ทำไมอารัมพาถึงถามอย่างนั้น อารัมพาบอกว่า เธอเจอเด็กที่มีลักษณะคล้ายนางแก้ว และยังทำแกงรันจวนที่นางแก้วทำได้ ด้วยเหมือนฝีมือนางแก้วมาก จักรตกใจที่ได้ยิน และรู้เลยว่านั่นคือลูกของแก้ว จักรไม่รอช้า รีบไปหยิบปืนเตรียมตัวออกไปเกาะสีชัง แต่เหตุการณ์ทั้งหมดไม่รอดสายตาของข้าวเธอแอบฟังอยู่ เธอแอบเห็นว่าจักรหยิบปืนเตรียมไปจัดการคน ข้าวตกใจมากรีบวิ่งออกจากที่ตรงนั้นทันที และในเวลาเดียวกันที่ขวัญเนตรยอมรับกับภาคินแล้วว่า ยายชื่นคนในภาพถ่ายที่ภาคินให้ดูยังมีชีวิตอยู่ และยายชื่นคนนี้ก็เป็นคนสอนให้เธอทำแกงรันจวน ขวัญเนตรบอกภาคินว่าเธอจะเป็นคนพาภาคินไปหายายชื่นเอง
ขณะที่ยายชื่นที่ได้รู้ว่า ขวัญเนตรกำลังจะพาภาคินลูกชายของอารัมพามาพบ ยายชื่นไม่ไว้ใจ เพราะยายชื่นมั่นใจว่า การเสียชีวิตของแก้วลูกสาวของเธอนั้น มันไม่ใช่อุบัติเหตุ และเธอยังสงสัยอารัมพา ข้าวหนีมาเจอมะลิพอดี เพราะมะลิกำลังจะขับรถเอาแหวนมาให้นักข้าว นักข้าวขอร้องให้มะลิพาตนเองหนีออกจากที่นี่ มะลิตกใจ แต่ก็รีบบอกให้นักข้าวขึ้นรถ และพาไปยังบ้านเช่า นักข้าวมาเจอแก้มบุ๋มพอดี นักข้าวเล่าเรื่องที่ได้เจอและได้ยินให้มะลิฟัง แก้มบุ๋มได้ยินก็รู้ว่าเกี่ยวกับยายชื่นที่ก่อสีชัง จึงรีบโทรไปบอกว่ามีคนจะไปจัดการยายชื่น เมื่อยายชื่นอัมพลและไข่มุกได้ฟัง ทั้งสามก็รีบหนีออกจากบ้าน จังหวะนั้นก็เจอกับชานนท์ที่ยกปืนตรงไปที่พวกเขาทั้งสามคน ยายชื่นไข่มุกและอัมพลตกใจ ชานนท์บอกทั้งสามให้หนีไป อย่าให้ใครได้เจอตัวอีก โดยเฉพาะครอบครัวของคุณฮิรัน ไม่เช่นนั้น พวกคุณจะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้กันอีกเลย ขณะที่ภาคินกับขวัญเนตรมาถึงเกาะสีชังแล้ว เวลานี้ภาคินเริ่มรู้สึกดีและมองขวัญเนตรดีขึ้น แต่ก็ยังแอบสงสัยว่า ขวัญเนตรยังคงมีอะไรปิดบังอยู่แน่ ติดตามความสนุกกันต่อ ในละครเรื่องตามหารักที่เธอลืม
ทางช่องวัน วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาหนึ่งทุ่ม